ผมคงไม่กลับมาถ้าผมไม่เชื่อว่าบ้านหลังนี้จะเป็นที่อยู่ของคนที่จะมาสร้างสรรค์ประเทศได้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคมาสองปีไม่ได้เป็นหัวหน้ามาหกปีไม่ได้ลงสสมาตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยผมเดินไปไหนมาไหนหน้าผมก็ยังเป็นประชาธิปัตย์การทำงานหลังจากนี้พัฒนาไปสู่การเป็นทางเลือกที่จะเป็นคู่ท้าชิงที่จะเป็นพรรคหลักต่อไปในอนาคตการเมืองที่สุจริตการเมืองที่โปร่งใสเนี่ยวันนี้มันกลับกลายอาจจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดที่จะฟื้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่แค่เรามองตัวเราเองต้องดูด้วยว่าต่างชาติมองเรายังไงการที่เราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีจะเป็นค้าขายอิเล็กทรอนิกส์การดึงการลงทุนเราไม่ได้หวังแค่เงินเข้ามาแต่เราต้องหวังว่าพูดง่ายๆคือคนไทยมีเอี่ยว ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาบอกว่ามันนกฟีนิกซ์หรือเปล่าเพราะมันต้องฟื้นกลับคืนมาแต่ว่ายังเป็นพรรคการเมืองที่คนพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นสถาบันในลักษณะของการไม่มีเจ้าของมีจุดยืนที่ชัดเจนมองปัญหาของประเทศแบบระยะยาวไม่ได้อยู่เพื่อการเลือกตั้งครั้งใดครั้งหนึ่ง
ยากที่สุดในชีวิตแล้วหรือยังคะ
ถ้าเทียบย้อนกลับไปก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุดสถานการณ์หนึ่งตั้งแต่ทำงานการเมืองมาหนักสิครับเพราะว่าเพราะว่าความคาดหวังของคนที่รักประชาธิปัตย์ก็ต้องการเห็นพรรคกลับมาเฟื่องฟูเหมือนเดิมสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเยอะทั้งในเชิงการเมืองทั้งในเชิงคู่แข่งแต่ว่าตัวผมเองก็รู้ว่ามันยากผมไม่ได้เข้ามาเพราะผมคิดว่ามันง่าย ก็จริงๆการกลับมาก็กลับมาด้วยความผูกพันและความห่วงใยและความเชื่อว่าบ้านหลังนี้ยังสามารถเป็นบ้านสำหรับคนจำนวนมากที่จะมาสร้างสรรค์ประเทศได้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าความผูกพันก็คือผมเกิดในบ้านหลังนี้เติบโตมาในบ้านหลังนี้ผมว่าชัดเจนอยู่แล้วและผมก็พูดมาตลอดสามสิบกว่าปีว่าผมก็ไม่มีบ้านอื่นที่จะไปอยู่ ความห่วงใยก็เพราะว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาดูจากตัวเลขจำนวนสส การถูกวิพากษ์วิจารณ์ดูจากการที่เราสัมผัสต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคมาสองปีไม่ได้เป็นหัวหน้ามาหกปีไม่ได้ลงสสมาตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยผมเดินไปไหนมาไหนหน้าผมก็ยังเป็นประชาธิปัตย์แล้วคนก็ยังมาพูดถึงประชาธิปัตย์ด้วยความห่วงใยด้วยความเสียดาย นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าห่วงใยก็คือมาจากตรงนี้ว่าสถานะของพรรคก็ถูกมองว่าอ่อนแอลงเยอะแม้แต่เมื่อตัดสินใจจะกลับเข้ามา บรรดาสสที่ปัจจุบันสังกัดพรรคอยู่เป็นทางการเนี่ยก็กระซิบกับผมแล้วว่าเขาน่าจะไม่ได้อยู่ต่อเนื่องจากมีการไปพูดคุยเจรจาอะไรก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ที่เกิดขึ้นอยู่เยอะในขณะนี้ นะครับแต่ว่าสำคัญกว่านั้นก็คือผมคงไม่กลับมาถ้าผมไม่เชื่อว่าบ้านหลังนี้จะเป็นที่อยู่ของคนที่จะมาสร้างสรรค์ประเทศได้ซึ่งส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สิ่งที่บ้านหลังนี้มีคือหลักการอุดมการณ์ที่เคยประกาศไว้เมื่อตอนก่อตั้งที่ผมเห็นว่ายังทันสมัยอยู่แล้วก็ในยุคหลังเนี่ยกลับดูทันสมัยมากขึ้นด้วยซ้ำกับหลายเรื่องที่พูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองที่บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เสรีความเป็นธรรมทางสังคมการกระจายอำนาจนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานที่เราคิดว่าบ้านหลังนี้ถ้าทุกคนให้ความสำคัญกับตรงนี้มันเป็นพื้นฐานที่ดีแต่ที่บอกว่าจะสร้างสรรค์อนาคตได้เนี่ยผมต้องไม่ใช่กลับมาบ้านนี้โดยไม่ชวนคนใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงที่ตัดสินใจอยู่นานว่าจะกลับมาหรือไม่เนี่ยก็คือใช้เวลากับการไปชักชวนคน นะครับแล้วก็การชักชวนคนรอบนี้ที่ผมว่ามีประโยชน์มากก็คือว่าเราคุยกันเรื่องว่าเรามองอนาคตประเทศยังไง ถ้ามองตรงกันมามาร่วมกันไหมเพราะวันนี้คือมองตรงกันแล้วว่าต้องขับเคลื่อนการเมืองขับเคลื่อนพรรคขับเคลื่อนประเทศยังไง จริงๆอารมณ์ที่ทำงานตอนนี้กับหลายคนแทบจะเหมือนกับพรรคใหม่แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีของเดิมหรือคนเก่าๆที่จะมาช่วยงานนะครับผมว่าทุกคนที่ผูกพันกับพรรคเนี่ย ก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาปรับอะไรหลายๆอย่างได้นะครับเพราะว่าข้อจำกัดของประชาธิปัตย์ตลอดมาเนี่ยความที่เป็นพรรคที่มีความต่อเนื่องยาวนานบางครั้งการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างรวดเร็ว ก็จะยากอยู่แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องขอบคุณ บรรดาสมาชิกที่บอกว่าเราจะลองเปิดโอกาสให้คนที่เรียกว่าก้าวเข้ามาครั้งนี้มาทำหน้าที่รองหัวหน้าพรรคหลายๆคนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอารมณ์ของการปรับเปลี่ยนแล้วก็มันมาสอดรับกับปัญหาใหญ่ของการเมืองไทยขณะนี้ที่คนกังวลมากว่า แต่ไหนแต่ไรทุกคนกลัวอิทธิพลของทุนอยู่แล้วแต่วันนี้มันสองเรื่องหนึ่งคือสีของทุนมันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆกับสองเนี่ยขนาดของทุนมันก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆผมก็พูดชัดว่าเหตุผลหนึ่งที่กลับมาเนี่ยผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้ไม่ให้การเมืองมันถูกทุนเข้ามาครอบงำแบบที่เป็นอยู่ ผมว่าที่ไม่ set zero ก็คืออุดมการณ์หลักการและก็ตัวตนของประชาธิปัตย์ที่ทำให้มีคนเชื่อถือศรัทธามาหลายสิบปี สิ่งที่มาเซตใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าบังเอิญบทบาทของพรรคในช่วงตั้งแต่ปีหกสองเป็นต้นมา หลังจากที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งเนี่ย ก็คือพรรคก็ถูกมองว่าไม่ใช่เป็นทางเลือกหลัก แล้วก็บทบาทของพรรคก็เป็นเหมือนกับพรรคการเมืองที่สามารถเข้าไปร่วมรัฐบาลแต่ว่าบทบาทก็มีจำกัด ในวันที่ผมมองว่าขณะนี้สังคมตั้งคำถามกับการเมืองในภาพรวม เพราะว่าเราจะเห็นเอาจากการสำรวจความนิยมหรือการทำโพลเนี่ย ทำไมสัดส่วนของคนที่ตอบว่ายังไม่ตัดสินใจหรือไม่มีใครในใจไม่มีพรรคในใจมันสูงมากๆมันเป็นการบ่งบอกว่า สังคมยังไม่ถูกใจกับการเมืองที่เป็นอยู่ นะครับแน่นอนประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่พรรคใหม่ แต่ประชาธิปัตย์ รับรู้กับ ความรู้สึกตรงนี้ แล้วเรากำลังพยายามที่จะสร้างทางเลือกใหม่ขึ้นมานั่นนี่คือโจทย์ที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่จะสร้างทางเลือกใหม่ขึ้นมานอกจากการมีคนใหม่เข้ามา ก็คือการต้องมา จับเรื่องของนโยบาย จับเรื่องของโครงสร้างต่างๆที่จะมารองรับวิธีการทำงาน นะครับตลอดจนวิธีการสื่อสาร ว่าจะทำอย่างไรให้มันเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงให้เราอย่างน้อยเนี่ย ถูกมองว่ามีความชัดเจนมีความแตกต่าง เป็นทางเลือก เราเข้ามาเหมือนกับ มาเริ่มต้นจากศูนย์ ในขณะที่พรรคอื่นนี่ เดินไปไกลแล้วผมว่าเราเราอยู่ความเป็นจริงนะครับว่า เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ในเวลาสั้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็มองว่าขณะนี้เนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันเหมือนมีช่องว่าง คือพูดง่ายๆวันนี้หลายคนก็จะบอกว่าประเทศเศรษฐกิจ เราจะเดินต่อกันแบบนี้หรือ แล้วก็เหมือนมาถึงการเมืองอะเราจะเดินต่อแบบนี้หรือในขณะที่ถามว่าพอการเมืองเป็นอย่างนี้มาหลายปีเนี่ย ทิศทางของประเทศคืออะไร เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเร็วกว่าที่คิดก็ได้ในการที่ถ้าเราสามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้เนี่ยที่จะได้รับการตอบสนอง ผมมาฟื้นฟูพรรคให้ถูกมองเป็นทางเลือกทำให้การทำงานหลังจากนี้พัฒนาไปสู่ การเป็นทางเลือกที่จะเป็นคู่ท้าชิงที่จะเป็นพรรคหลักต่อไปในอนาคต ก็ต้องบอกอันนี้ก่อนว่า คุณจะมีนโยบายเลิศเลอยังไงเนี่ยถ้าสังคม ยังไม่โปร่งใสและมีการทุจริตแบบนี้เนี่ย เศรษฐกิจไปไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นยังไงการเมืองที่สุจริตการเมืองที่โปร่งใสเนี่ยวันนี้มันกลับกลายอาจจะเป็น พื้นฐานสำคัญที่สุดที่จะฟื้นเศรษฐกิจเพราะ มันไม่ใช่แค่เรามองตัวเราเองนะ ต้องดูด้วยว่าต่างชาติมองเรายังไง แต่ถ้าเรากลายเป็นศูนย์กลางของทุนเทา ทุนอื่นไม่มานะครับ แต่ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นชัดก็คือว่า เครื่องจักรที่ทำให้เศรษฐกิจไทยโต มันหายไป มันไม่สามารถพึ่งพาตัวเดิมๆได้ ไม่ใช่ตัวเดิมๆไม่สำคัญ แต่ทำแบบเดิมๆไม่ได้อย่างภาคการเกษตรจริงๆมันมีอนาคตสูงมาก ใครจะ ได้ประโยชน์จากเรื่องใดเนี่ย ต้องมีของที่ต้นน้ำ เพียงแต่เราต้องเปลี่ยนและปรับเอาเทคโนโลยีมาใช้ สร้างมูลค่าทำการตลาด นะครับสร้างเครือข่ายใหม่ให้มันเกิดขึ้น อุตสาหกรรมเราไปได้ไหม ผมก็ว่าได้ ก็ขนาดเราเองเราวิจารณ์ตัวเองรุนแรงขนาดนี้ แล้วทำไม อี วี ก็ยังต้องมาไอ้ศูนย์ข้อมูล Data Center ก็ยังต้องมา อิเล็กทรอนิกส์ ก็ยังมีการมาลงทุนเพิ่มขึ้นเยอะ ก็แปลว่าศักยภาพมันยังมี เพียงแต่เราเนี่ยได้ประโยชน์หรือสามารถดึงมูลค่าให้มาเป็นของคนไทยได้น้อย ก็ต้องสร้างเครื่องจักรใหม่ อย่างเมื่อกี้ถ้าเราบอกยกเครื่องเกษตรหรือ wellness สุขภาพเนี่ย เช่นเดียวกัน การที่เราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีจะเป็นค้าขายอิเล็กทรอนิกส์ แพลตฟอร์มต่างๆ หรือการดึงการลงทุนในเรื่อง tech เข้ามาเนี่ย เราต้องเปลี่ยนเงื่อนไขไหม ว่า เราไม่ได้หวังแค่เงินเข้ามา แต่เราต้องหวังว่าพูดง่ายๆคือคนไทยมีเอี่ยว เพราะทุกวันนี้ ประเทศไทยนี่ใช้เทคโนโลยีล้ำมากนะ คนไทยเนี่ยใช้เทคโนโลยีระดับต้นๆของโลก แต่เราแทบไม่มีเอี่ยวในการสร้างมูลค่าเลย นะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องทำทั้งเรื่องกฎหมาย ต้องทำทั้งเรื่องการต่างประเทศ ต้องทำทั้งเรื่องของการสร้างคนให้มีทักษะ หรือดึงคนที่มีทักษะเข้ามาเพื่อมาเป็นตัวกระตุ้นท่องเที่ยว แต่จะยกระดับไปอีกระดับหนึ่งยังไง เมื่อการท่องเที่ยวแบบเป็นหมู่คณะแบบเดิมมันลดความสำคัญลง แต่คนที่มาเนี่ยต้องการประสบการณ์อีกแบบ นะทั้งหมดเนี่ยคือ นโยบายที่เรากำลังเร่งผลิตออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ทั้งหมด ซึ่งเรามั่นใจนะครับว่าด้วยด้วยนโยบายที่กำลังจะจะประกาศออกมาบวกกับบุคลากร ที่มีประสบการณ์ในการทำงานหลายด้านเนี่ย เราจะผลักดันตัวนี้ได้ ผมเชื่อว่า ด้วยการแข่งขันแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ประสบการณ์ เอาสามปี สองสาม ปีที่ผ่านมา มันก็บ่งชี้ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ มันทำได้อย่างที่พูดไหม และที่มันทำไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยผมว่าคนก็เข้าใจมากขึ้น แนวคิดเรา เรื่องการช่วยภาคการเกษตรให้เปลี่ยนแปลงเนี่ยเรายังสามารถผูกกับนโยบายประกันรายได้เพราะเราเคยทำมาแล้วในอดีตเพราะฉะนั้นถามว่าประกันรายได้เนี่ยประชานิยมไหมช่วยเหลือระยะสั้นไหมจะใช่แต่เราเอาเครื่องมือนี้มาเป็นตัวปรับด้วยหรือแม้กระทั่งการที่จะปรับเปลี่ยนไปพืชผลตัวอื่น วันนี้ความท้าทายก็คือการ มีนวัตกรรมเชิงนโยบายให้มันไปได้เร็ว ผมก็บอกว่า ผมเห็นเขาพูดเรื่องกิโยตินมา เกินห้าปีแล้ว มันไม่ไปไหน เพราะวิธีคิดเกี่ยวกับการแก้เรื่องกิโยตินเนี่ย ผมดูแล้วมันยังไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องนี้จะแก้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องการแก้ไขกฎหมาย แต่มันคือมันต้องมีนวัตกรรมทั้งในเชิงสาระและกระบวนการของการตรากฎหมาย นะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมอยู่ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือว่า นโยบายที่จะออกมาเกือบทุกอย่างเนี่ย ต้องอิงกับอนาคต ต้องจับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงต่างๆให้ได้ไม่ใช่เราวิ่งตามหลังอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราเจอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรามักจะตั้งคำถามว่าเราจะรับมือยังไง แต่นโยบายที่ผมพยายามผลักดันขณะนี้เนี่ยจะเปลี่ยนคำถามนี้ว่าเราจะมีโอกาสจากความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไร จริงๆสำหรับผมเนี่ยดีที่สุดเนี่ยทำยังไงให้ ไม่เพียงแต่ตัวร่างที่ทำอยู่ในสภาขณะนี้ผ่านแต่นักการเมืองต้องแสดงเจตจำนงหรือสร้างกระตุ้นให้สังคมคิดว่าปัญหาพื้นฐานมันน่าจะต้องพูดกันบ้างจะไปโยนแค่บอกว่ามีสสรแล้วเป็นเรื่องของสสรเนี่ยคนก็ไม่ได้มั่นใจนะครับเพราะคนก็ไม่ได้มองว่าเอาเข้าจริงๆถ้าสสรผ่านกระบวนการของการเลือกตั้งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งมาแล้วเนี่ยแปลว่าจะขาดจากพรรคการเมือง คือถ้าทำไม่ดีเนี่ยกลายเป็นสสรเป็นแค่วิธีการที่พรรคการเมืองแหละจะทำแต่พรรคการเมืองไม่ต้องรับผิดชอบ
จะเกิดอุบัติเหตุก่อนที่เป้าหมายนี้จะสำเร็จไหม
คือตอนนี้มันเปราะบางมากเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องที่รัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อยดังนั้นเนี่ยถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็มองค่อนข้างชัดว่าเสถียรภาพรัฐบาลมันล่อแหลมมากเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเปราะบางมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าแม้แต่ตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเมื่อกรรมาธิการทำออกมาแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้ฉันทามติจากทุกฝ่ายมันก็อาจจะไปถูกสกัดกั้นปลายทางก็ได้มันมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้น มันไม่มีใครผูกขาดหรอกครับ จริงๆ กระสุนเนี่ยถ้าไม่คิดถึงว่าจะมาอย่างไรจะใช้อย่างไรใครก็ทำได้แต่เราไม่ทำเพราะมันไม่ใช่เราส่วนกระแสเนี่ยก็เป็นการบ้านสำหรับเรา นะครับไม่มีใครผูกขาดกระแส ตลอดไปหรอกครับมันก็ต้องแข่งขันกันนะครับซึ่งขณะนี้ก็ คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญและน้ำหนักมากที่สุดวันนี้เนี่ยผมว่า อย่าไปมอง ว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยจะต้องเป็นต่อไป เพราะผมคิดว่าเกือบทุกภาคส่วนขณะนี้ ไม่ต้องการการเมืองให้เดินต่อแบบนี้นะ มันไม่ใช่แค่ว่าคนรุ่นใหม่ ผมกำลังพูดถึงภาคธุรกิจเกือบทั้งหมด เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดการเมืองมันยังเป็นแต่เรื่องผลประโยชน์คอร์รัปชันแล้วก็ทุนสีเทาเข้ามา เขาอยู่ไม่ได้นะครับธุรกิจ ภาคการศึกษา เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า เขาจะสอนหนังสือเขาจะสร้างคนมายังไง ถ้าเกิดสังคมยอมรับว่าการมีอำนาจการมีตำแหน่ง สามารถใช้วิธีใดก็ได้ ซึ่งมันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม เพราะฉะนั้นผมว่าอย่าไปประมาท กระแสของการเรียกร้องให้การเมืองเปลี่ยนตรงนี้ ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่า ถึงอาจจะไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งนี้แต่ไม่เกินการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรอก สังคมทั้งสังคมก็จะเริ่มหันมาปฏิเสธแนวทางที่จะให้ประเทศเดินต่อไปแบบนี้ ผมว่าเราเราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของขั้วนะ แต่เรามองว่าตัวตนเราคืออะไรและมันกำหนดกรอบว่าเราจะทำงานกับใครได้ในรูปแบบไหนคือถ้าเจาะจงไปแต่ละพรรคเนี่ยมันก็มีบางเรื่องที่อาจจะยังเป็นอุปสรรคในการทำงานด้วยกันบางเรื่องมันก็ไปด้วยกันได้ซึ่งถ้าจะต้องทำงานด้วยกันก็ต้องพูดกันให้ชัดว่าจะขจัดอุปสรรคนั้นยังไงเพราะฉะนั้นจุดอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราตั้งใจจะเป็นทางเลือกของสังคมเราคงไม่ไปเริ่มต้นบนสมมติฐานว่าเราต้องดิ้นรนไปจับขั้วกับใครแต่เราต่างหากจะต้องสร้างเป็นทางเลือกขึ้นมาและทางเลือกนั้นจะถูกใช้อย่างไรโดยเราหรือโดยคนอื่นเป็นคนชักชวนก็ต้องมาดูว่าเงื่อนไขมันคืออะไร <laughs> คือแดงเนี่ยจริงๆแต่ไหนแต่ไรผมก็พูดมานะครับว่าถ้าเขาหลุดพ้นจากอิทธิพลของผลประโยชน์ของครอบครัวมันก็เป็นสิ่งที่ น่าจะคุยกันได้แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่ามันจะพิสูจน์กันยังไง น้ำเงินเราเคยทำงานด้วยกันแล้วแต่อย่างที่บอกก็คือว่าเราก็ต้องชัดว่าถ้าทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยมันมีบางเรื่องที่เราอาจจะยอมรับไม่ได้มันก็ไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องขีดเส้นกันให้ชัด นะครับส้มก็มีบางเรื่องเราไม่เห็นด้วย หลายเรื่องก็มีนโยบายที่ตรงกันก็ต้องมาพูดกันให้ชัดว่าถ้าจะร่วมกัน ไอ้สิ่งที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เห็นด้วยเนี่ย น้ำหนักมันคืออะไรยังไงที่เราจะทำให้มั่นใจได้ว่าเรารักษาตัวตนของเราได้ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวตนคนนะมันอยู่ที่สาระ ถ้าสมมุติว่ามันพอไปด้วยกันได้แต่จริงๆเราไปร่วมเราไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำมันก็ไม่รู้จะทำทำไมเราก็ทำหน้าที่เป็นฝ่ายตรวจสอบฝ่ายค้านก็ไม่ได้เสียหายอะไร เรายังไงก็ต้องทำงานให้กับคนทั้งประเทศแล้วก็คาดหวังว่าจะเป็นพรรคที่ ในที่สุดขยายฐานไปทั่วประเทศ แต่ถ้าถามตามความเป็นจริงก็ต้องบอกว่าคนที่เคยเลือกเรามีโอกาสกลับมาก่อนเพราะฉะนั้นโดยโดยตัวเลขโดยธรรมชาติเนี่ยพื้นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเลือกเราบางช่วงบางขณะอาจจะถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพื้นที่ที่เราจะมีโอกาสได้คะแนนกลับมาก่อน นอกนั้นก็จะเป็นกรุงเทพภาคตะวันออกซึ่งเราเคยได้สสเยอะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติแต่เราก็จะทำงานและก็ต่อสู้ในทุกพื้นที่ครับ ถ้าถามอยากก็อยากได้เยอะที่สุดนะครับแต่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าผมให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับการที่พรรคถูกมองว่าเป็นทางเลือกมากกว่าคาดหวังบัญชีรายชื่อได้มากกว่าในขณะนี้แต่ก็กำลังทำงานหนักเพื่อที่จะให้ในหลายเขตเลือกตั้งเนี่ยเรากลับมาได้ครับ ยังเป็นพรรคการเมืองที่คนพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นสถาบันในลักษณะของการไม่มีเจ้าของ มีจุดยืนที่ชัดเจน เน้นเรื่องของประชาธิปไตยความซื่อสัตย์และก็การมองปัญหาของประเทศแบบระยะยาว ไม่ได้อยู่เพื่อการเลือกตั้งครั้งใดครั้งหนึ่ง แต่ว่าแน่นอนที่สุดก็คือถ้าถามในฝันก็คือเราปรับตัวจนคนมองว่าเราเนี่ยทันสมัยเปลี่ยนแปลงได้เร็ว มีความยืดหยุ่น สื่อสารได้ตรงใจ แต่เรื่องพื้นฐานต้องมาก่อน ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาบอกว่ามันนกฟีนิกซ์หรือเปล่า <laughs> เพราะมันต้องฟื้นกลับคืนมา แต่ว่าตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มองตัวผมเป็นสำคัญ แต่ผมมองว่ามันมีอะไรหลายอย่าง วันนี้เนี่ยที่ผมคิดว่าพรรคกับประเทศมันโจทย์เดียวกันอะคือมันเดินต่อแบบเดิมไม่ได้